สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Salin Channel
ใช่ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันสลิน
ปราณบุรี
ใช่ วันนี้เราสองคนพาทุกคนมารีวิวที่พักกันอีกแล้ว ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ Sheraton Hua Hin Pranburi Villas นะคะ ซึ่งที่พักที่วันนี้ที่พวกเราจะพากันมาเนี่ยก็จะเป็น two bedroom villa ใช่ไหม
ใช
ซึ่ง่จะมีสองห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็ข้างหลังเราก็คือสระว่ายน้ำส่วนตัวที่ใหญ่มากๆรวมถึงตรงนี้เป็นเหมือนกับ
ใช่ ค่ะ
ที่นั่งไว้กินข้าว
ใช
แล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วย
่
ใครที่เป็นสายถ่ายรูปอะไรพวกนี้ก็คือมาพักที่นี่รับรองว่าถูกใจแน่นอน
ใช่
ใช่ไหม
ใช
ก็เดี๋ยวพวกเราจะพาทุกคนเข้าไปดูในห้องกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
่ อืม
นี่ก็คืออันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะ
ใช
จะมีเตียง
่
มี
มี
ทีวีใช่ไหมสลินแล้วก็ข้างนอกตรงนี้คือจะเป็นอ่าง
ทีวี ฮัลโหล
แล้วก็
ก็
วิวที่เห็นสระว่ายน้ำของเรา
ใช
ก็คือจะให่ญ่มากๆนี่ค่ะเขาไปชมกันเลย
ใหญ่สุด
นี่
นี่
ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ
ก็
อ่างล้างมือใช่ไหมเอาไว้ ล้างมือแปรงฟันต่างๆนี่บอกมือเร็ว
ใช่ ต่างต่าง
จะมีสองอ่างล้างมือนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอะไร
อืม อืมใช่
ไหนเรามาเปิดกันดูสิ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนั่นเอง ส่วนข้างนอกก็คือสุดยอดมาก
ใช่
เป็นที่อาบน้ำแบบเปิดกลางแจ้ง
แล้ว
สัมผัสบรรยากาศเปิดกลางแจ้ง
รู้อะไรไหมมีทางลับที่สามารถไปได้ง่ายสุดๆเลยก็คือเราต้องไปทางนี้
ไหนเราพามาดูตรงนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็น
เป็น
อ๋อเป็นห้องอาบน้ำสำหรับใครที่ไม่ชอบอาบน้ำกลางแจ้งใช่ไหม
ใช
เพราะมีกลางแจ้งแล้วก็ต้องมีห้องแบบปิดด้วย
่ แล้วแถมยังมีทางลับที่สามารถมาด้วย
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น ใช่ เพราะว่ามันไม่มีประตูกั้นระหว่าง
ใช
ตรง่นี้ก็จะกลับมาที่ห้องนอน
คือ สองฝั่งเนี้ยก็ไม่มีประตูกั้น
ใช
แต่ว่าก็มี่แค่กำแพง กั้น
เป็นห้องที่สวยมากๆ แล้วก็น่านอนมากๆแถมวิวดีอีกต่างหาก
ใช่
ก็เดี๋ยวห้องต่อ่ไปก็คือห้องข้างๆฝั่งนู้น
ใช ปุ๊บ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกห้องนึงกันเลย
พาไป ที่ห้องนึงกันเลย
นี่ตอนนี้เราพาทุกคนเข้ามาสู่ห้องที่สองแล้ว
ใช
ห้องนี้จะไม่ค่อยมีอะไรมากก็คือจะเป็นเตียงเลยแล้วก็จะเป็นทีวี
่
ใช่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่โล่งๆ
อืม โรงแร
พร้อมกับโต๊ะเก้าอี้แล้วก็เหมือนตู้เสื้อผ้า
ม ห้า
แล้วก็จะมีอ่างล้างหน้าแค่อ่างเดียว
ห้า เดียว
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชักโครกนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง่เล็กๆแต่ก็
ใช
แต่ก็เป็นห้องที่กว้างอยู่
ใช่
แต่ห้องฝั่งนู้นก็จะสวยกว่าใช่ไหมพี่ลิน
คือ ห้องนี้ก็ไม่มีทางลับที่สามารถ ไปจากห้องน้ำออก ได้เลย
ใช่ นี่
ก็เดี๋ยวตอนนี้ค่ะพวกเราก็กำลังจะพาไปกินอาหารเช้ากันนะคะก็เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ นี่ก็คือห้องที่จะมีพวกอัน American breakfast นะคะ อันนี้ก็ก็คือบาร์น้ำนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือคือพวกข้าวต้มก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไข่กระทะนะคะ ก็หนูลืมเปิดไมค์นะคะก็เดี๋ยวหนูก็พาไป ที่ชายหาดกันเลยนะคะก็ ไปกันเลยค่ะ
โอเคก็
ก็
เป็นยังไงบ้างการมาเที่ยวทริปนี้ของพวกเราสลิน
สนุก
อืมแล้วไงต่อคะ
เรือ
เป็นทริปที่
ที
เรียนไปด้วยเที่ยวไปด้วยเนอะ
่ ใช่
ใช่ไหมพวกเราอัดเสร็จพวกเราก็ต้องไปเรียนต่อ <laughs> ก็
ใช่
วันนี้บรรยากาศเมื่อเช้าก็ฝนตกนิดนึงใช่ไหมแต่ก็ถือโดยรวมก็ถือว่าโอเค
ใช่
ตามสภาพอากาศ งั้นพวกเราทำอะไรดีกันดี
พวกเราก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆข้างล่างค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จึ๊บ เดินตามทางน้ำท่วมซินเธอจะเดินผ่านยังไง
ฉันเดินผ่านได้นะ